แล้วค่อยเราพอดีอะไม่วานไปซ้ายแบบเมียบอกค่ะ
นั่ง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 อีหนูตอนนี้นะแม่กุ้มใจเหลือเกินดูสิ นี่ แม่จะปรึกษาอะไรได้บ้างไหมเนี่ย แม่ไม่น่าไปให้เขาฆ่าบีบคอแทงอย่างนั้นเลยนะจ๊ะ
ตั้งแต่โดนฟัน ตั้งแต่โดนฟันออกมา
แล้วพี่ยอดจะมีปัญญาไปหาที่ไหนมาได้เงินตั้งสิบหมื่นเลยนะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ มันอยู่ที่ไหน
แหม ถ้ามันรักลูกจริงมันก็ต้องหาเงินมาได้สิลูก เชื่อแม่เถอะนะ
เห็นหลังคาบ้านอยู่ข้างใน คนอยู่ในบ้านผู้ร่างมากดีมีเงินมีทองถ้าบอกว่าผมมายิ่งเองเป็นคนจนเขาคงไม่ต้อนรับแน่โกหกว่าเป็นตำรวจก็แล้วกัน ถูกโจรทำร้ายมามีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ
อีหนู
มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ
ใครไม่รู้ไปเรียกหน้าบ้านไปดูสิลูก
เอ้า แม่อุ้ย
โอ้อันนี้คนกันแหละ
แม่อุ้ยสวัสดีครับ
ฮะ
แม่อุ้ยสวัสดีครับ
ไอ้นี่หยาบคายนะหัวหน้านะอายุสิบห้า
คุณย่าสวัสดีครับ
อันนี้ก็ได้พูดมาฮื้อเข้าบ้านเถอะ
แล้วจะให้เรียกว่ายังไงกันเล่า
คุณพี่หรือว่าน้องสาว
คุณป้า
น้องสาว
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 อ๋อน้องสาว
น้องสาวหายอย่าง
น้องสาวครับ
เจ้า
เหมือนทรมานตัวเองคำพูดไงไม่รู้
ไอ้เนี่ย
น้องสาวครับ
เจ้า
คือว่าพี่เนี่ยเป็นตำรวจถูกทำร้ายมาขอเข้าไปรักษาข้างในได้หรือเปล่าครับ
อีพี่เป็นตำรวจโอ้ยใจอ้ายเนาะอีไปปี
พี่ชายเป็นตำรวจ
อ้ายเป็นตำรวจกันเจ้า
ใช่แล้วครับ
โอ้แล้วเป็นนี่แหละวะ บาดเจ็บ
ถูกโจรทำร้ายมาบาดเจ็บมา
ตั้งไหนเจ้า
อยู่ข้างหลังสินะ
ตั้งนี่
ตรงนี้ตรงไหล ตรงไหลตรงไหล
ฮะ อ๋อไหลไหลไหลอีพี่มันชอบมองต่ำ
โอ้โห
โอ้
โอ้แม่ อ่ะก็เดี๋ยวเด้ออีพี่ไปบอกให้อีแม่พี่ก่อนเอออีน้องน้องไปบอกกันเด้อ
ครับ
คุณแม่คะ
ทรมานตัวเองสุดๆ
อะไรเหรอ
อีแม่
ฮะ
เขาบอกว่าเขาเป็นร้อยเป็นตำรวจแน่
อะไรนะ
เป็นตำรวจ เป็นตำรวจแล้วเปิดเปิดว่าโดนฟันมา ทำร้ายร่างกาย
โดนโดนฟันมา
เจ้าเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
เจ้า
ยศอะไรอีหนู
ร้อยตำรวจเอก
แล้วตำรวจอ่ะ
อุ้ยฟันตาย ได้ยินยอดถากระดานสักหน่อยตายละ
อีหนู ทำไมทำร้ายร่างกายแม่อย่างนี้ล่ะลูก
ขอโทษคุณแม่ขา
ตาย
แม่
จ้า
เพราะแม่ก็ไปร้อยตำรวจเองแล้วมันบาดเจ็บมา
บาดเจ็บอ่ะเออเออเออเอาเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ไปพยุงเขามานะลูก
เจ้าอีแม่ไปเลยเจ้า
อีหนู คอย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 ทำแผลนะลูกคอยทำแผล
ใจใจ ใจอ่ะมาอยู่เฮ้ย
เอออยู่ไหนเนี่ย
พี่
ย่อย่อย่อมึงเป็นบ้ากะ
ว้าย
ผมว่าครับศาลเจ้าที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ย
จะได้ผัวใหม่ก็คราวนี้แหละ เออเป็นตำรวจเหรอคะ
คือ เป็นเป็นตำรวจครับ
เป็นตำรวจอ่ะอ่ะถ้าอย่างนั้นเชิญเข้าบ้านก่อนนะคะเชิญเข้าบ้านก่อนจ้ะโอ้ยโอ้ย
ครับ
อีแม่
ฮะ
อันนี้หาหมายด่าว่าต้องกับเจ้าอะไรอีแม่ว่าอย่ามาดุงไว้นะ
โอ้ยอีหนูลูกของดีมีคำเดียวแม่ขอนะลูกนะ
อีแม่ก็ได้แม่แม่พร้อมแล้วนะ
แม่พร้อมแล้วลูก เออเอออีหนูไปไปหาไปหาหายามารักษาเขาก่อนนะลูกนะไปหายามารักษาเขาก่อนพี่ลูก เออเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เจ็บมากเลยครับตอนนี้อยากใช้ยารักษามากๆเลยครับ
โอ้ ได้ยินไหมรอรอแป๊บนึงนะหายามาให้มารักษาเขาทีพี่อย่าไปหา
เอาอีกีไปเอามา
ไปแล้วแล้ว
โอ๊
เอาเอา
ย โอ๊ย
เอาเอาอีนี่มันมาได้ยังไงอีเนี่ยฮะได้ยีมันปากมันอยู่เนี่ยเลยอีคนใจ
ใจเย็นๆนะลูก ใครก็ไม่รู้อ่ะจู่ๆแม่ก็ให้เข้าบ้านเลยอ่ะ
ไอ้เรื่องอีพี่ว่าอีแม่มันอยากคนง่ายนะต้องมาไม่โดนปากคออีบอกนี่เอาหัวโปกไปตอกซัวคุณ
ได้หรือยังลูก
อีละ ยาด่าพรเมจิกพาวเดอร์ ไอ้มันแป้งเหมือนกัน
จะบ้าเหรอ
ฮะ
เจ๊เขาเป็นเรื่องสมมติ
อ๋อแล้วแล้วทามันเนี่ยทา อ่ะพี่พี่โทร
เร็วๆเดี๋ยวจะตายซะก่อนเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ ย น้องสาว
ค่ะ
น้องสาวทายาให้พี่หน่อยนะ
เดี๋ยวพี่ทาเพื่อนอะไรเนาะ
แล้วนะน้องสาวนะ
ตีพี่ทาเพื่อน
นี่
โอ๊
อย่าไปหา
ย
เดี๋ยวเด็กมันจะใจแตกหมดแกแก้อะไรเนี่ย
ไอ้ไงแม่ โอ้ยหายยังหายยังครับพี่ขา
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พอแล้ว ฮะ
โอ๊ยอย่าทำแรงสิ
โอ้ย